สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ channel FolkFeelGood กับ channel ที่ทุกท่านดูแล้วทุกท่านจะรู้สึก feel good ครับผมกลับมากันอีกเช่นเคยกับคอนเทนต์รีวิวรองเท้าของเราที่สุดฮิตและยอดฮิตมากกว่า 6-7 EP ได้แล้วนะครับผมก็ห่างหายกันไปนานนิดนึงนะครับสำหรับการรีวิวรองเท้าเพราะว่าผมต้องหารองเท้าใหม่ๆเพื่อมาให้รีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับผมก็วันนี้กลับมากับรองเท้ารุ่น Air Force One กันอีกเช่นเคยนะครับเพราะว่าผมขายแต่ Air Force One เต็มร้านไปหมดเลยนะครับผมแต่ ก็ อย่างน้อยก็เห็นลูกค้ามีความสุขเราก็โอเคนะครับผมก่อนที่เราจะไปดูว่าวันนี้เราได้ Air Force One รุ่นอะไรมานะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตาม Channel FolkFeelGood ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินสุดหล่อคนนี้ทำการรีวิวรองเท้าให้เพื่อนๆดูต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าสำหรับวันนี้รองเท้าที่เราจะรีวิวคืออะไรไปดูเลยครับไป รองเท้าที่เรา จะรีวิววันนี้คือ2สีนะครับมันดูยากอ่ะตรงนี้กันนะครับอย่างนี้แล้วกันนะครับคือ Nike Air Force 1 Have a Nike Day Pack นะครับวันนี้ผมมีรีวิวมา2ตัวเลยนะคือ Nike Air Force 1 Have a Good Day นะครับไว้ตัวนี้นะครับนี่บางแสงไว้แหละนะครับแล้วก็ Nike Air Force 1 Have a Nike Day Pink นะครับผม2ตัวนี้ราคาแรงมากต่างประเทศเล่นมือหนึ่งอยู่ที่ประมาณคู่ละประมาณ400เหรียญนะทุกคนคูณ30เข้าไปสิครับ ราคาก็หมื่นนะใน StockX นะครับเดือดๆนะครับผมก็วันนี้ผมให้ได้มือสองมาสภาพโคตรใหม่เลยนะครับผมพยายามแบบว่าคือจะไม่ให้แสงบังหน้าตัวเองนะครับโคตรใหม่แล้วก็ต้องมารีวิวให้ทุกคนดูนะครับว่าต่างประเทศเขาฮิตใส่กันอย่างนี้นะทุกคนนะครับเรามาเริ่มกันตัว Nike Air Force 1 Have a Nike Day White กันก่อนนะครับผมเรียกว่าสั้นว่าตัว White ละกันนะครับก็วัสดุนะครับเป็นหนัง PU นะครับคือหนังสังเคราะห์นั่นเองสีขาวทั้งตัวไม่ต้องรีวิวเหี้ยอะไรเลยนะครับ Upper Midsole สีขาวพื้นเป็นพื้นยางนะครับสีออกคำครามเย็นๆนิดหนึ่งนะครับผม ประมาณนี้กิมมิคของมันของ Have a Nike Day มันก็คือนะครับมีรูปยิ้มง่ายๆหงอยๆอย่างนี้เลยนะทุกคนเห็นนะนี่ครับหงอยๆแบบนี้เลยนะมีแค่รูปยิ้มแล้วก็ปากเป็น swoosh Nike นั่นเองครับข้างในไม่มีแค่อะไรเลยมีแต่ข้างนอกเท่านั้นนะครับผม ไม่ต้องคีรีวิวอะไรตรงนี้มีนิดนึงนะครับ ตรงนี้มีนิดนึงตรงลิ้นเขียนว่า Have a Nike Day นะครับผมตรง heel ไม่มีอะไรนะครับ นี่ มีแค่นี้ <laughs> ครับ สำหรับตัว Nike Have a Nike Day White นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับเรามาดูข้างในครับ ข้างในก็มี soft เนี่ยsoft ง่อยๆหนึ่งอันนะครับ จริงๆก็เขียนว่าNike นั่นแหละนะครับ ตรงกลางๆนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็ soft เลือนไปนะครับ มันเป็นมือสองอะเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เราเช็คเรียบร้อยแล้วว่าข้างนอกมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับ ผมว่าของแท้มันเป็นยังไงสำหรับ Nike Air Force 1 Have a Nike Day White นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ผมก็จะเช็คอยู่ 3 อย่างหนึ่งก็คือป้ายไซส์2คือรอยเย็บใต้ soft และ 3 คือ heel หลังนะครับ เรามาดูอันแรกกันก่อนนะครับสำหรับตัว White นะครับ มาดูป้ายครับ ไม่เห็นกันหรอกนะ เดี๋ยวผมจะใส่รูปให้นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นป้ายปีเก่าอีกเช่นเคยนะครับ เพราะว่าปีใหม่มี QR code แล้วเนาะนะครับ ตัวนี้ก็รหัสก็ BQ90CC-100 นะครับ ผลิตปี 2018 นะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะไอ้ตัวเนี้ยลักษณะป้ายนี้นะครับ มันจะคล้ายกับตัวคลิปก่อนหน้านี้ที่เป็น NBA Pack นะครับผม ป้ายปี 2018 เหมือนกันนะผม ถ้าผมจะไม่ผิดปี 2019 เนี่ยจะเป็นป้ายปีใหม่นะครับ ปี 2018 ลงไปจะป้ายแบบนี้ แล้วก็จะมีประมาณปีสัก 2012 2013 นี่แหละมันจะมีป้ายแบบหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองหามารีวิวให้นะครับสำหรับป้ายของ Nike Air Force 1 ที่มีแต่ละแบบนะครับผม ก็ป้ายของตัว White ก็ประมาณนี้นะครับผม คราวนี้มาดูรอยเย็บใต้ soft ฮะ นะครับ เพื่อเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตาม Channel FolkFeelGood ผมฉีก soft ให้ดูเลยนี่นะครับรอยเย็บใต้ soft ด้ายแดงนี่นะครับด้ายแดงพื้นเป็นสำลีแล้วก็มีรูแอร์ตรงนี้เห็นไหม น่าจะเห็นกันนะครับด้ายแดงเย็บถี่พื้นเป็นสำลีนะครับผ่านนะครับ อันนี้คือตัว white นะครับ คราวนี้checklist ไปแล้ว2อันอันที่ 3 ครับ heel หลังครับ เริ่มกันแนวตั้งกันก่อนเลยครับบีครับ โอ้โห เชี่ย แน่นจัด แข็งโป๊กทุกคน แข็งโป๊ก ของจริง อุ้ย เชี่ยเส้นเลือดกูปูด คราวนี้มาดูแนวนอนครับ มาดูแนวนอนกันบ้างครับ นี่ครับ บีบไม่ลง บีบไม่ลงแล้วก็ แนวนี้ครับ บีบเข้า นี่โป๊ก โอเคครับสำหรับตัว Have a Nike Day White นะครับ ก็รายละเอียด detail ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นตัว Have a Nike Day Pink นะครับ ต่างกันวัสดุต่างกันแน่นอนนะครับ โอเคครับ ต่อไปคือตัว Nike Air Force 1 Have a Nike Day Pink นะครับ นี่ผมเอาขึ้นให้ดูเลยนะครับผม ตัว Have a Nike Day Pink นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูชัดๆชัดๆชัดๆนะครับ ตัว Have a Nike Day Pink นะครับผม ตัววัสดุ upper นะครับ เป็นหนังกลับนะครับผมจะไม่เหมือนตัว White เพราะว่าหนังกลับทั้งลำเลยนะครับผมแต่ว่าตัวที่เหมือนกันก็คือหน้ายิ้มนี่แหละนะครับหนังกลับถามว่าดีไหมส ดีนะครับแต่ว่าทำความสะอาดยากนิดหนึ่งนะครับเวลาซักก็ซักดีๆแปรงถูค่อยๆนะครับเดี๋ยวหนังพังนะครับผมตัวสีก็แตกต่างกันไปสีมันจะออกแบบไม่ชมพูก็ไม่ชมพูจะสีเทาก็ไม่เทามึงสีแบบหม่นๆขุ่นๆแต่มันไม่ได้เปื้อนนะครับมันคือสีของมันจริงๆนะทุกคนนะครับดู <laughs> มันคือสีของมันจริงๆนะเว้ย ผมไม่ได้เอาของเปื้อนมาขายนะเว้ยผมไม่ได้ของเปื้อนมารีวิวนะ นะครับอีกตัวอย่างหนึ่งที่แตกต่างจากตัวไว้นะครับก็คือสีชมพูด้านในนวมเป็นสีชมพูนะครับ heel เป็นสีชมพูแล้วตรงนี้มันเป็นเหมือนแบบเป็นเลื่อมๆวิบวับวิบวับเป็นเหมือนแบบเขาเคลือบพลาสติกมาสักอย่างหนึ่งนะครับแต่ว่าไอ้ตัว White นะมันไม่ได้เคลือบมานะครับตัวนี้มันเป็นเคลือบมานิดหนึ่งแล้วดูพรีเมียมกว่าตัว White นิดนึงนะครับแต่ราคาถูกกว่านะครับผมตัว heel ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ midsole ก็เป็นสีขาวนะครับพื้นเป็นสีน้ำชมพูนะทุกคนมันเหมาะกับคุณผู้หญิงและก็คุณผู้ชายที่แต่งตัวเป็นนะ นี่ครับ ดาวแน่นปักเลยนะครับผมก็อีกอย่างนึงที่เหมือนกับไอ้ตัวสีขาวก็คือนี่ครับลิ้นที่เขียนว่า Have a Nike Day แค่นั้นครับที่เหมือนกันกับตัวสีขาวนะ คราวนี้เราเช็ค upper อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผมคราวนี้เรามาเช็คด้านในกันแล้วก็เรามาเช็คดูว่าของแท้มันเป็นอย่างไรนะครับด้านในนะครับของ Nike Air Force 1 Have a Nike Day Pink นะครับนี่แหละเนี่ยออกช็อปแม่งเป็นอย่างนี้เลยนะครับเขียนว่า Nike Air แล้วก็มีสติกเกอร์เนี่ยอีเหี้ยนี่ออกช็อปนี่เลยนี่คือสิ่งที่คุณจะเห็นตอนคุณซื้อจากช็อปนะนี่แบบนี้เลยนะครับแม่งมีสติกเกอร์ด้วยสติกเกอร์ Q2 QC อะไรของมันนั่นแหละนะครับผมก็ soft ประมาณนี้นะครับเรามาเช็คดูว่าของแท้เป็นอย่างไรนะครับป้ายอะไรล่ะป้ายนะครับเนี่ยนะครับคล้ายกับตัว White เลยนะครับผมก็รหัสนะครับ BQ9044-6 ฮะขีด600นะครับเมื่อกี้ผมจำไม่ได้ว่าตัว White มันขีด100หรือ800จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ ก็ป้ายแม่งเหมือนกับตัว White เลยนะครับแค่ต่างกันตรงรหัสแค่นั้นเองนะครับผมโอเคเนาะสำหรับป้ายนะครับคราวนี้รอยเย็บใต้ soft ครับโอ้ตัวนี้แกะง่ายครับนี่ครับ นี่รอยเย็บใต้ soft ประมาณนี้นะครับพื้นเป็นพื้นสำลีเหมือนกันนะครับเลยเห็นไหมเห็นรูระบายอากาศตรงนี้ครับนั่นแหละครับนี่คือรูระบายอากาศของ Nike Air Force 1 นะครับโอเคด้ายแดงเย็บถี่นะต่อไปครับอันสุดท้ายของเราครับมาเช็คกันว่า heel แข็งหรือเปล่าครับเอาแนวตั้งกันก่อนนะมาครับบีบแนวตั้งครับโอ้โหเยี่ยแน่นก็ ฟิตจัดเลยว่ะ เชี่ย ดูครับแนวนอนครับ เรียบร้อยครับ ผ่าน checklist ป้ายรอยเย็บและ heel หลังครับ checklist ผ่านนะครับสำหรับ Nike Air Force 1 Have a Nike Day White และ Pink นะครับ ถ้าใครมี 2 รุ่นนี้ก็สามารถเอามาเช็คได้ถ้าไม่ชัวร์และไม่มั่นใจนะครับ แต่ว่าผมว่ามันไม่น่ามีของปลอมนะจริงๆอะรุ่นพวกเนี้ยถ้าปลอมส่วนใหญ่ก็จะเป็นสี Triple White สีที่มันแบบขายดีๆอะไรเงี้ยก็บอก Off-White อะไรก็ว่าไป Paranoid G-Dragon อะไรนี่ก็ว่าไปนะครับ รุ่นพวกนี้ไม่ค่อยมีของปลอมหรอกนะครับ แต่ก็ดูไว้เป็นวิทยาทานละกันนะครับ ผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการรีวิว Nike Air Force 1 Have a Nike Day Pack นะครับทั้ง Pink และ White นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตาม Channel FolkFeelGood แล้วก็ใครอยากปรึกษาเรื่องรองเท้า ใครอยากได้รองเท้าก็ทักไปเลยนะครับเพจ 99H ใน Facebook นะครับผมแล้วผมอาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรคอนเทนต์เกี่ยวกับรองเท้าลงใน TikTok ด้วยเดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอ อนุญาตทุกคนนะครับ ไปนอนก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกคน bye bye.